นี่คือเหตุผลที่ต้องเผาอ้อยก่อนตัดส่งขายใช่ไหมล่ะครับ
โอ้ยหาคนงานตัดอ้อยสดก็หายากค่าจ้างก็แพงเสียเวลาทำงานจะตัดอ้อยเข้าโรงงานทันไหมเนี่ย
แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าพี่เผาอ้อยไปแล้วผลที่ตามมานอกจากขายอ้อยไม่ได้ราคายังส่งผลเสียต่อสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ เผาก็ไม่ดีไม่เผาก็ไม่ได้แบบนี้จะแก้ยังไงดีล่ะครับ
กัปตัน KAS ผู้ช่วยในการทำการเกษตรครบวงจรมาแล้วครับ แทนที่จะเผาเปลี่ยนมาใช้เครื่องทุ่นแรงนี้ดีกว่าไหมครับ เครื่องสางใบอ้อยตราช้างมีชุดโรลเลอร์ที่ถูกออกแบบให้มีรอบการหมุนที่รวดเร็วมากถึง 992 รอบต่อนาทีทำให้ตีใบอ้อยละเอียดได้ลำอ้อยสะอาดแบบนี้ อีกทั้งการหมุนของโรลเลอร์ออกแบบให้มีลักษณะหมุนขึ้นช่วยลดความเสียหายของลำอ้อยและง่ายต่อการเก็บเกี่ยวอ้อยสด ด้วยระยะการทำงานกว้างถึง 2.1 เมตร สางใบอ้อยได้ความสูงถึง 2.3 เมตร สะดวกต่อการเข้าทำงานของเกษตรกรและยังสามารถใช้งานชุดโรลเลอร์ได้ 2 รูปแบบคือทำงานพร้อมกันทั้งระบบหรือทำงานเฉพาะโรลเลอร์คู่ล่างเพื่อให้เหมาะในการทำงานสำหรับความสูงของอ้อยที่แตกต่างกันและทำงานได้ต่อเนื่องสูงสุด 15 ไร่ต่อวัน อ้อยสดได้มาตรฐานกระบวนการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแก้ปัญหาแรงงานได้ทันเวลาทันใจใช่ไหมล่ะครับ เกษตรชีวิตดีที่ใครก็เริ่มได้เริ่มต้นเกษตรชีวิตดีคลิกเลย www.kubotasolutions.com คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต